สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้นะคะกิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่กันแถวแถวถนนอุบลตราการค่ะ ใกล้กับตลาดบ้านกันเหลืองนะวันนี้เลยกิ่งพาคุณผู้ชมมากินแบบสุกี้ and ชาบูใน สอง สไตล์ในร้านเดียวกันไม่ว่าคุณผู้ชมจะแบบสไตล์ญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นสไตล์อีสานวันนี้เรา mix and match มาให้ทุกท่านแล้ว ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวตามกิ่งไปวาร์ปข้างในว่าจะมีเมนูอะไรเด็ด ๆ นั้นเดี๋ยวตามมาเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้นะคะ กิ่งอยู่กับเจ้าของร้าน K King Suki and Shabu แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเคแนะนำตัวหน่อย
ครับผมเคนะครับทันพิสิทธิ์งอกคำครับ
ค่ะ ให้เรียกชื่อเคง่ายๆเลย
เรียกชื่อเคเลยครับ
คำว่า K King นี่มาจากชื่อเราด้วยไหม
มาจากเคนี่คือหมายถึงตัวผมครับชื่อชื่อผมเองใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว King ล่ะ
คิงนี่เปรียบเสมือนลูกค้าทุกท่านคือคิงและควีนของเราครับ
โอ้โห King และ Queen ของเราที่เข้ามาในร้านอาหารเราบริการแบบ
ใช่ครับ
King และก็
ใช่ครับผม
Queen กันเลยทีเดียวเห็นบอกว่าที่ร้านนี้
ใช่ครับ
Mix and Match ระหว่างญี่ปุ่นแล้วก็อีสาน
ใช่ครับผมก็
เป็นยังไงคะ
หลักๆคือต้นตำรับของสุกี้ครับผมก็
ค่ะ
พอศึกษามานิดนิดนิดหน่อยนะครับก็เหมือนต้นตำรับเข้ามาจากญี่ปุ่น
อ่า อ่า ต้นตำรับมาจากญี่ปุ่น
ครับ ใช่ครับแล้วส่วนตัวก็คือชอบกินสุกี้มาก่อน
ค่ะ
แล้วตามมาด้วยชาบูก็ชาบูก็จะมาหลังๆจากสุกี้เนาะที่ที่เราพอจะทราบกัน
ชาบู หลังๆ ค่ะ อืม
ครับแล้วทีนี้ก็ผมก็ติดใจความแซ่บของอีสานเราอยู่ด้วย
อ่า
ใช่ครับมันก็เลย
ความอีสานเป็นความแซ่บอยู่แล้ว
เอามา mix and match ใช่ครับ
มา mix and match ให้มันลงตัวเลย
เอามา ครับผม ใช่ครับ
มาพูดถึงในส่วนของเมนูละลานตามากคุณผู้ชม และที่สำคัญตอนนี้วางหม้อไว้สองหม้อนี่คือกลิ่นหอมมาก
ครับ
ละลานตานี่คือมีกี่เมนูที่อยู่หน้าโต๊ะเรา
ส่วนร้านเราอันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นน้ำซุปนะครับน้ำซุปของเราก็จะมีน้ำใส original นะครับ
ค่ะ original เลยเด็กๆทานได้น้ำใสมาเลย
ครับผม
ต่อมาเป็น
น้ำดำญี่ปุ่นครับผม
น้ำดำญี่ปุ่นความแซ่บความนัวของน้ำดำญี่ปุ่นมีให้แน่นอนอยู่แล้วสำหรับใครที่แบบสายญี่ปุ่นเนาะอาจจะชอบแบบนี้
ครับ มี ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ มาเติมเต็มกันอีกสองหม้อนี่คือ
ครับผม ทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นต้มยำน้ำใสครับ
ต้มยำน้ำใส
บ้านๆเราทางบ้านเราครับผม
สไตล์บ้านเราเหมือนแจ่วฮ้อนบ้านเราแบบนี้เน้นเครื่องสมุนไพร
ใช่ครับ ใช่ครับผม
คือนั่งอยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชมบอกเลยว่าหอมมาก
ครับเรา
สมุนไพรกี่ชนิด
จัดให้ห้าถึงหกชนิดเลยครับ
ห้าถึงหก ชนิดเลยมีตะไคร้
ครับ
มีใบมะกรูด มีพริกทอด โอ้โห โหระพาคือมาเต็มมาก อันนี้คือน้ำซุปแบบอีสานบ้านเรา
ใช่
อีกหนึ่งเมนูค่ะ อีกหนึ่งน้ำ
ก็เจ่วฮ้อนเลยครับ
แจ่วฮ้อนมาเลยค่ะ
ครับผมต้องมาแล้วครับ
โอ้โห แจ่วฮ้อนก็มาค่ะ
บ้านเราต้องมาครับ
ต้องบอกว่า mix and match มากในส่วนของสไตล์น้ำซุป นอกจากนั้นยังเติมเต็มด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดๆ มียังไงบ้างน้ำจิ้มรสเด็ด
มีให้เลือกสี่แบบครับผม
สี่แบบอุ้ยน้ำลายไหล <laughs> น้ำจิ้มรสเด็ดมีอะไรยังไงเอ่ย อันดับแรกเลยน้ำจิ้มแจ่ว
ก็จะมีแจ่วใช่ครับผม
แบบนี้น่าจะขมไหม
มีอมขมครับใช่ครับ
อ่า น้ำจิ้มขมนิดนึงแล้วก็น้ำจิ้มพริกเนาะมีพริก
ใช่ครับ พริกมีอมมะขามอมเปรี้ยวมะขามครับ
มี มีเปรี้ยวมะขามนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วก็ตัวนี้คือ
จะเป็นซีฟู้ด
ออกแนวซีฟู้ด
จัดจ้านหน่อยครับผม
จัดจ้านนะคะเพราะว่าเราก็มีเมนูในส่วนของซีฟู้ดด้วย
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งน้ำจิ้มคือ
ก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้เรานี่แหละครับ
สุกี้นั่นเองชอบแบบไหน
ใช่ครับผม
สไตล์ไหนเรามีหลากหลายความแซ่บให้ได้เลือกแน่นอน ในส่วนของถาดเมนูของเราเนี่ย เรามีเมนูหลักๆ เมนูเด่นๆ ที่แบบลูกค้ามาเราต้องติดใจนี่เป็นเมนูอะไร
ถ้าสายเนื้อ
ใส่เนื้อค่ะ
ลูกค้าก็จะ request มาว่าเนื้อร้านเราหอมครับเพราะเรา
ค่ะ
สั่งมาจากทาง
เป็นเนื้อถาดไหนเอ่ยเนื้อ
ทางใต้ครับก็จะเป็นพวก
นี่ตัวนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่า
ตัวนี้จะเป็น ครับ ตัวนี้จะเป็นใบ
ส่วนไหนของของเนื้อ
เป็นริบอายครับ
ลิปอายอุ๊ยละลายในปาก
ใช่ครับผม
บอกเลยว่าลิปอายนี่ละลายในปาก
ใช่
สายหมูล่ะคะ เป็นหมูแบบไหนที่แบบเด็ดเลย หมูนุ่มไหม
ก็จะเป็น พวกหมูนุ่มก็มีครับหลากหลายครับผมหมูหมักนุ่ม
อ่าหมูนุ่ม หมูหมักนุ่มก็มี
หมูไม้ไผ่
นะคะ
สันคอสันนอก
โอ้โห
สามชั้น
สามชั้น
ใช่ครับผม
ละลานตา
เลือก
แล้วก็จัดเต็มมากค่ะคุณผู้ชม
เลือกได้เลยใช่
นี่ยังไม่หมดนะ มีผักก็เต็มที่เลย
ครับ
ถาดผักชุดใหญ่ ในราคาเท่าไหร่คะคุณเค
เป็นโปรโมชั่นของช่วงฉลองเปิดร้านนะครับก็จะเป็นสองสามเก้าครับ
ค่ะ ค่ะ สองสามเก้านี่ได้อะไรยังไงบ้าง
ก็ได้ทุกอย่างเลยครับ
ก็คือ
ที่อยู่ในร้านใช่ครับผมเครื่องดื่ม
สั่งได้เลยติ๊กได้เลย
หมูเนื้อปลาทะเล
สองสามเก้าหมูเนื้อปลาทะเล
แล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรน้ำผลไม้น้ำอัดลม
โห
ได้ทุกอย่าง
โอ้โหในราคานี้เลย
ใช่ครับผมสองสามเก้า
อุ้ย ราคาคือจัดเต็มมาก ราคาน่ารักมากไม่อยากจะให้
ครับ จบที่สองสามเก้าในเฉพาะ
จบที่สองสามเก้า ไม่อยากจะให้พลาด
เดือน ถ้าคนอุบลราชธานีน่าจะ รู้จักตลาดก้านเหลือง
รู้จักกันดีตลาดบ้านกันเหลืองค่ะใกล้เลยค่ะคุณผู้ชม
ครับผมตลาดบ้านก้านเหลืองใช่ครับ ครับผมก็จะติดกับเทสโก้โลตัสมินิ
อ่า หาง่ายมาก
ครับผม
ค่ะ มีที่จอดรถด้านหลังด้วย
ใช่ครับ
ไปจอดรถด้านหลังได้เลยนะคะคุณผู้ชมสะดวกสบายนะคะ
จอดรถด้านหลัง
นี่คือพิกัดของร้าน ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกา
ยี่สิบสองนาฬิกาคือสี่ทุ่มค่ะคุณผู้ชม นั่งกันยาวๆไม่จำกัดเวลานะคะ บอกเลยว่านั่งกันยาวๆไม่จำกัดเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มพร้อมอาหารและก็เครื่องดื่มที่เป็นแบบราคาน่ารักนะคะ สองร้อยเท่าไหร่นะ
สามเก้าครับ
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
ตรงกับทะเบียนบ้าน
อ๋อตรงกับบ้านเลขที่ที่อยู่นี้ด้วย
ที่อยู่นะครับ ที่อยู่นี่เลยใช่ครับ
งวดนี้แน่นอนคุณผู้ชม อย่าลืมนะ งวดนี้แน่นอนฝากกันไปด้วยนะคะคุณผู้ชมกับร้าน
ครับผม
K King Suki and Shabu วันนี้กิ่งพาคุณผู้ชมมาวาร์ปแล้วก็ตามกันมาชวนเพื่อนมาที่สำคัญถ่ายรูปเช็คอินลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใครมีโบชัวร์ก็ลดไปอีกในส่วนของค่าน้ำ ยี่สิบเก้า บาท โอ้โห คุ้มสุดคุ้มกับร้าน K King Suki and Shabu วันนี้ขอบคุณคุณเคมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดแล้วนะคะ สัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหนติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ